เหมือนมหาสมุทรที่มีปกติคงที่ไม่ล้นฝั่ง การที่สาวกทั้งหลายของเราไม่ละเมิดสิกขาบทที่เราบัญญัติไว้แม้เพราะเหตุแห่งชีวิตนี้เป็นธรรมที่น่าอัศจรรย์น่าประหลาดใจประการที่สองในธรรมวินัยนี้ ที่ภิกษุทั้งหลายพบเห็นแล้วต่างพากันยินดีในธรรมวินัยนี้ นี่มหาสมุทรไม่ล้นฝั่งคงที่อย่างนั้นน่ะฉันใด ภิกษุสาวกก็ฉันนั้นเหมือนกันไม่ยอมละเมิดสิกขาบทแม้เพราะเหตุแห่งชีวิต เอ๊ะแล้วยังไงล่ะเราก็เห็นข่าวพระทำผิดวินัยอยู่ไม่ใช่เหรอ คำว่าสาวกทั้งหลายของเราเนี่ยพระองค์ตรัสมุ่งหมายถึงพระอริยบุคคลนั่นคือตั้งแต่พระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีพระอรหันต์ ถ้าเป็นพระอริยบุคคลแล้วจะไม่มีการจงใจละเมิดสิกขาบท นะฉะนั้นนี่ก็เป็นหลักวินิจฉัยได้เหมือนกันนะกรณีที่เราไปเจอใครที่อวดอ้างตนเองว่าเป็นพระอริยะชั้นนั้นชั้นนี้ แต่ถ้าเกิดท่านจะมีการจงใจละเมิดสิกขาบทอยู่ก็ให้รู้ว่าบุคคลนั้นเป็นการกล่าวตู่กล่าวลอยๆขึ้นมาไม่ใช่ความจริง พอจะเป็นพระอริยบุคคลจริงจะไม่มีทางละเมิดสิกขาบท แบบจงใจนะ